ก็ต้องขอสวัสดีกับทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยอันฟิลิป วี ทู นั่นเองแล้วก็ช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิปบ่อยนิดนึงนะเพราะว่าช่องก็เพิ่งเปิดใหม่ผมก็อยากมีคลิปเยอะๆนะครับก็อยากมีคลิปเพิ่มเร็วๆอะไรประมาณนี้ก็เลยมาจัดให้เลยหวังว่าหลายๆคนก็คงจะชอบกันนะสำหรับการลงคลิปบ่อยๆแบบนี้นะครับคลิปนี้ผมก็จะมาแจก patch PES สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเวอร์ชัน ห้าจุดสี่จุดศูนย์ นะครับวันนี้ก็มาอยู่ใน patch ของ Uefa Champions League รอบ Final นั่นเองนะครับ ก็ได้จบไปแล้วนะสำหรับการแข่งขัน Uefa Champion League รอบ Final ก็จะเป็นการเจอกันระหว่างเชลซีกับแมนซิตี้นะครับก็
Wow.
ทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วแหละว่าเชลซีก็ได้คว้าแชมป์ถ้วยนี้ไปนะสำหรับ UCL เขาก็เลยนำมาจัดเป็น patch ให้เลยนะครับสำหรับเครดิตคนทำ patch นี้ก็เป็นของ Snow Broken นั่นเองก็ฝากไปกดติดตามให้เขาด้วยนะครับหน้าตาเกมจะเป็นประมาณนี้เลยก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยก็จะเป็นรูปนักเตะของเชลซีกับแมนซิตี้สลับกันไปทีละคนก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยแล้วกันนะครับไป ก็ก่อนอื่นแล้วก็ขอฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจนั่นเองก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับใครที่ยังลงไม่เป็นเนี่ยท้ายคลิปผมก็ได้สอนวิธีลงไปแล้วนะครับก็อย่าลืมไปดูกัน patch นี้ก็มีรหัสแตกไฟล์ด้วยนั่นเองนะครับก็สามารถที่จะไปดูกันได้นะสำหรับตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเรารอโหลดเกมสักครู่หนึ่งนะสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับผมรอแป๊บหนึ่งนะสำหรับตรงนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับพื้นหลังนะครับก็จะเป็นโลโก้ของ Uefa Champion League แบบเป็นบอลลูกใหญ่เลยจะเป็นประมาณนี้เลยมาเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทีละหน้าเลยนะครับก็แฟนบอลทีมอื่นก็สามารถที่จะลงได้เหมือนกันนะเพราะว่า มันไม่ได้มีแค่เออแมนซิตี้กับเชลซีก็คือหน้าเกมตรงเมนูตรงนี้ก็มาครบทุกทีมแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูทีละหน้าเลยนะครับก็ตัวเกมก็ค่อนข้างที่จะดูเรียบง่ายนะสำหรับตรงนี้นะครับตรง eFootball ก็เป็นของเรอัลมาดริดนะครับตรง Event Mode ตรง Friend Match ตรงแคมเปญอะไรก็เป็นของแบบพวกสโมสรดังๆทั้งหมดเลยนะครับประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมไล่ดูทีละหน้าเลยดีกว่านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วเขาก็ได้ตีกรอบตรง จี พี กับ My Club Coin มาด้วยเห็นไหมก็เป็นกรอบสีขาวก็ทำให้เราดูง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของทีมมันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมาคลิกเข้าไปเลยนะสลับตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะพื้นหลังก็จะเป็นรูปสนามแบบเห็นไหมสนามของ UCL เลยนะก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะสำหรับตรงนี้นะครับสำหรับการ์ดนักเตะเนี่ยผมจะมาอธิบายให้เข้าใจทีละอย่างแล้วกันเพราะว่ามันอาจจะดูงงๆนิดนึงนะสำหรับ featured player เนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองการ์ดเลยนะครับก็คือการ์ด Uefa Champion League เนี่ยจะเป็นการ์ดยุโรปกับการ์ด Club Selection ก็คือมันจะแยกออกเลยนะการ์ด Club Selection ก็จะยกตัวอย่างอย่างเบนชีเวลนี่นะครับก็คือจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปเลยนะสำหรับการ์ด featured
Wow.
ส่วนการ์ด UCL อย่างรูเบนดิอาร์เห็นไหมครับนี่เห็นไหมมันจะเปลี่ยนแบบโลโก้ข้างหลังเห็นไหมครับมันจะเป็นแบบโลโก้ UCL แล้วแบบสีมันจะต่างอ่ะ featured ปกติดูนะครับสองตัวนี้ เอามาเทียบกันอันนี้ featured เหมือนกันนะแต่แบบมันคนละสีกันก็คือเช็คดีๆก่อนนะครับอย่างอาร์โนเห็นไหมครับอันนี้ก็ จะเป็น Arno เวอร์ชัน UCL นะครับก็คือสีมันจะแตกต่างกันนะสำหรับการ์ด feature นะครับส่วนการ์ดไอคอนก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็จะเป็นสีชมพูเหมือนเดิมนั่นแหละแล้วก็จะอาจจะแบบมีกรอบขาวๆมาแทรกนิดนึงก็เพิ่มความสวยงามอะไรประมาณนี้นะครับแล้วการ์ด base player ธรรมดาก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มก็คือสีมันอาจจะคล้ายกันหมดเลยก็เวลาดูก็ใจเย็นแล้วกันนะครับสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทางด้านของทีมของเรานั่นเองนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูด้านของ eFootball Point กันบ้างแล้วกันนะครับผมมาเข้ามาตรงนี้เลยนั่นเองนะครับ สำหรับ eFootball Point ก็อาจจะดูยากนิดนึงนะสำหรับตรงนี้นะครับผมวิธีการดูก็ให้เรากดตรงนี้แทนนะครับคลิกเข้าไปนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะ โอเคก็จะขึ้นตรงนี้แทนนะสำหรับ eFootball Point สำหรับใครที่มองไม่เห็นตรงนั้นเพราะว่าสีมันค่อนข้างทึบนะก็สามารถมาเช็คตรงนี้ได้นะสำหรับ eFootball Point นั่นเองนะครับโอเคจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรูปแบบการ์ดกันเต็มๆกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะสำหรับตรงนี้นะครับมาเดี๋ยวผมพามาดูสำหรับการ์ดเต็มๆเลยนี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับรูปแบบการ์ดก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเหมือนกันนะครับสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับผมโอเคต่อไปเดี๋ยวเราไปดูด้านของลิขสิทธิ์ทีมกันบ้างนะก็ ลิขสิทธิ์ทีมเนี่ยอาจจะเพิ่มไม่เยอะมากสักเท่าไหร่นะสำหรับ patch ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะสำหรับทางด้านของลิขสิทธิ์ทีมนั่นเองนะครับ เข้ามาเลยนะสำหรับตรงนี้ก็จะอยู่ลีกแรกเลยนะครับเข้ามาคือคลิกไปที่อันแรกเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นชุดทีมนั่นเองก็จะได้ทั้งเสื้อแล้วก็โลโก้เลยนะครับแต่อันนี้เนี่ยจะเป็นชุดฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับก็ สามารถที่จะมาเลือกใช้กันได้นะสำหรับตรงนี้นะครับก็มีเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคริสตัลพาเลซเนี่ยพวกวูฟแฮมตันอะไรอย่างนี้ก็มีด้วยนะสำหรับ patch ตัวนี้นะครับแล้วก็อันที่สองก็กดมานะครับ ก็ถัดมาจะบรรทัดเดียวนะครับ สาม เอฟ ตรงนี้คลิกเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีต่อนะครับสำหรับเอ่ออินเตอร์มิลาน เอ ซีมิลานนะครับดอร์ทมุนด์อะไรพวกนี้ก็มาเลือกใช้ได้นะครับสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ลิขสิทธิ์ทีมมันก็ได้ใส่มาให้ครบเหมือนกันนะสำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นลีกอังกฤษตรงนี้เนี่ยแต่จะได้แค่โลโก้อย่างเดียวนะครับตรงนี้ถ้าอยากได้เสื้อก็ไปลีกที่ผมบอกไปเมื่อกี้นั่นเองก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทางด้านของลิขสิทธิ์ทีมนะต่อไปไปดูระบบ gameplay กันบ้างนะว่าเป็นยังไงนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยไป ก็ตัดมาทางภาพของระบบ gameplay กันบ้างนะครับสำหรับระบบ gameplay ก็จะเป็นประมาณนี้เลยมันก็จะเป็นระบบ gameplay แบบของ Uefa Champions League ทั้งหมดเลยนั่นเองมาเดี๋ยวผมจะมารีวิวทีละอย่างเลยนั่นเองนะฮะสำหรับตรงนี้นั่นเองสำหรับ scoreboard ก็จะเป็นประมาณนี้เลยมันก็จะเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็โลโก้ก็ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของ Uefa Champion League นั่นเองนะครับแล้วก็ที่เปลี่ยนมาอย่างหนักเลยนะก็คือจะเป็นทางด้านของเออเขาเรียกว่าอะไรนะปุ่มกดของเรานั่นเองนะครับก็จะเป็นแบบสีฟ้าเลยนั่นเองนะก็มันอาจจะแบบดูอาจจะเล่นยากนิดนะเพราะปกติเนี่ยคือมันจะเป็นแบบสีแบบปุ่มใสใช่ไหมแต่นี้มันอาจจะเป็นสีฟ้านะครับมันอาจจะดูทึบๆไปนิดนึงนะสำหรับตรงนี้นั่นเองเนี่ยสำหรับผมมันก็ไม่มีปัญหานะมันก็เล่นได้ปกตินะสำหรับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมายิงกันสักลูกนึงก่อนแล้วกันนะครับจะพามาดูทางด้านของชุดกันบ้างนะสำหรับตรงนี้นั่นเองมานะครับผมเดี๋ยวลากโซโล่เลี้ยงเข้าไปยิงเลยนะสำหรับตรงนี้ นะครับผมอ่ะสำหรับชุดนั่นเองนะอันนี้ผมได้เอาชุดของเชลซีมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะสำหรับทางด้านของชุดนะครับนี่เลยก็จะเป็นประมาณนี้เลยทำไมทำไมไม่หันหน้ามาวะ นี่เลยนะสำหรับชุดนะครับก็เก็บรายละเอียดค่อนข้างดีเหมือนกันนะสำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับระบบ gameplay นั่นเองนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงกันบ้างนะว่ามันลงยังไงนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเลยแล้วกันนะครับผมไปเลย ก็มาดูสำหรับวิธีการลง patch ตัวนี้กันบ้างกันละกันนะครับสำหรับแอปที่ผมใช้ลงก็จะเป็นสองแอปก็จะมี แซด เอ นะครับตัวนี้แล้วก็ อี เอส File นั่นเองก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปก็ลองเลื่อนหาดูกันละกันนะครับสองแอปนี้นั่นเอง ขั้นตอนแรกเลยก็ให้ทุกคนเนี่ยไปดาวน์โหลดลิงก์ patch มาก่อนเลยนั่นเองก็เลื่อนลงมาเนี่ยจะอยู่ลิงก์แรกเลยนะครับจะเป็นลิงก์ MediaFire นั่นเองก็ไปทำการดาวน์โหลดให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับหลังจากดาวน์โหลดไฟล์ patch เสร็จแล้วก็เข้ามาที่แอปนี้เลยนะตัว แซด เอ ตัวนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็มีให้โหลดใน Play Store ก็เขียนเข้าไปได้เลยนะสำหรับแอปนี้โอเคคลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกเข้ามาเสร็จนะครับหน้าตาแอปจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับหลังจากนั้นก็เลื่อนไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลด patch เอาไว้นะครับของทุกคนก็น่าจะอยู่ในไฟล์ดาวน์โหลดตัวนี้แหละนะครับสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะแต่ของผมจะอยู่ในไฟล์นี้นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น patch ที่ผมได้แจกไปก็จะเป็น UCL Patch PES Mobile Version ห้าจุดสี่จุดศูนย์ by Snowboken นั่นเองนะครับตามนี้เลยต่อไปเดี๋ยวเรามาแตกไฟล์เลยแล้วกันนะครับคลิกไปหนึ่งที่นะครับ แล้วก็กดอันที่สองตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับมันจะขึ้น password มาให้เราใส่ก็ใส่ตามนี้ได้เลยนะสำหรับ password นั่นเองนะครับก็อาจจะยาวนิดนึงนะก็ใจเย็นค่อยพิมพ์ทีละตัวนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท สโนว์โบเคน ดอท เอ็กซ์ วาย แซด ประมาณนี้นะสำหรับรหัสผ่านนั่นเองนะครับ หลังจากเราพิมพ์รหัสผ่านเสร็จเนี่ยกดโอเคเพื่อแตกไฟล์ได้เลยนะครับกดเลย นี่นะครับอ่ะแค่นี้มันก็จะแตกไฟล์ให้เราแล้วนะครับอันนี้ก็รอมาโหลดถึงร้อยมันก็จะแตกไฟล์เสร็จนะครับแต่ตรงนี้มันค่อนข้างนานเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปตอนนี้มันเสร็จแล้วดีกว่า ไป โอเคครับผมหลังจากแตกไฟล์เสร็จนะครับเราก็จะได้มาเป็นไฟล์อย่างนี้นั่นเองนะครับเป็นตัว patch แล้วนะครับหลังจากนั้นก็ออกจากแอปนี้ไปเลยนะครับ แอปต่อไปก็จะเป็น อี เอส File ก็จะเป็นตัวนี้นะครับอันนี้ก็โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปผมเลยนะครับแอปนี้ไม่มีให้โหลดใน Play Store นะคือผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็คลิกเข้าไปแล้วกดดาวน์โหลดได้เลยมันจะเป็นเว็บไซต์นั่นเองนะครับ โอเคนี่ผมหลังจากดาวน์โหลดแอปนี้เสร็จแล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ อ่าเข้ามาเสร็จนะครับหน้าตาแอปจะเข้ามาเนี่ยจะอยู่ในหน้านี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็เข้าไปที่ตรงนี้เลยนะตรงนี้นะครับที่เออเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ โอเคหลังจากเข้ามาเสร็จนะครับก็ก่อนที่เราจะไปลงกันเนี่ยเดี๋ยวเราต้องลบ โอ บี บี ตัวเก่าออกก่อนครับ มันจะช่วยประหยัดพื้นที่แล้วก็ช่วยกันไฟล์ซ้อนด้วยนะครับโดยการเข้าไปที่ Android ตรงนี้เลยนะครับมีรูปฟันเฟืองนี้คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ โอ บี บี นะครับผมตัวนี้คลิกเข้าไปเลย นะครับแล้วก็ เจ พี Konami นะครับผมตัวนี้เลยนะ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ลบตัวที่สองทิ้งไปเลยที่อยู่ว่า patch ตรงนี้นะครับลบไปได้เลยนะตรงนี้ลบไปเลย นะครับผมก็เอาติ๊กตรงนี้ออกไปด้วยนะไม่ต้องไปสนใจตรงขนาดไฟล์ตรงนี้นะอันนี้ผมสร้างจำลองขึ้นมาเฉยของทุกคนก็น่าจะประมาณหนึ่งกิกกว่าๆได้นะตรงนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับก็ลบทิ้งไปได้เลยนะตรงนี้ โอเคหลังจากนั้นก็กดย้อนกลับมานะครับ กดย้อนกลับมาให้มาอยู่ในหน้านี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เข้าไปที่ไฟล์ที่เราไปแตกไฟล์มาเมื่อกี้นี้นะครับ ของทุกคนก็น่าจะอยู่ในดาวน์โหลดตรงนี้แหละก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ผมก็ได้อยู่ในไฟล์นี้เหมือนเดิมนะครับอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว patch ที่เราไปแตกไฟล์มาเมื่อกี้นี้เราก็จะได้เป็นตัวนี้แล้วนะครับ เป็นตัว โอ บี บี ไฟล์ patch นั่นเองนะครับ โอเค เราก็สามารถลบตัวนี้ทิ้งไปได้เลยเพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ลบไปได้เลยนะสำหรับตัวนี้นั่นเอง นะครับผมลบไปเลยนะครับ ก็เหลือแต่อันนี้ไว้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาย้ายกันเลยแล้วกันนะครับ วิธีย้ายก็กดค้างนะครับ กดตรงจุดสามจุดตรงนี้ที่เขียนว่าเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ย้ายไปที่นะครับ ตรงนี้ เข้าไปที่ Android นะครับ โอ บี บี นะครับ แล้วก็เลื่อนหาไฟล์ เจ พี Konami นะครับ แล้วก็กดตกลงวางในหน้านี้เลย แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าเกมแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ See you again นะผม